ดีดีดีสักสามสิบปีที่แล้วผมก็สีนี้
เฮ้ย
Green Day ดัง
อ่า
อ่า
นักร้อง Basket Case Billie Joe เขาก็ย้อมสีนี้
ใช่เหรอพี่สีนี้เลยเหรอ
ตอนนั้นผมก็เลยย้อมประมาณนี้สีนี้เข้มกว่าของคุณหน่อยไอ้ dreadlock มีเคยมี
มีสีไหนไหมพี่
Dreadlock
นี่มันยุคสมัย แปดสิบ เก้าสิบคนดูรายการคุณก็จะตามทันหรือเปล่าว่า dreadlock
ทานพี่
ใครยิ้มตามผู้กำกับโปรดิวเซอร์ช่างกล้องนี่แสดงว่ารุ่นเดียวกับผม
จริงๆอาจจะแก่กว่าด้วยครับทางโปรดิวเซอร์
โอเค
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพี่ทิมสบายใจได้
สบายใจได้ครับ
โอ้ค่อยยังชั่วอ่าจานจานมาเลยจานมาเลย
นะครับ พี่ทิมตามคอนเซปต์รายการครับ
ครับ
คือรายการเราชื่อล้นฟีดเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ผมเปิด feed กับน้องมาร์คไปแล้ว
อ๋อ
อยากเห็น feed ของพี่ว่าจริงๆอ่ะวันวันหนึ่งอ่ะพี่
ไลฟ์สไตล์
พี่เสพอะไรชื่อมันบอกอยู่ผมขอดูได้ป่ะขอดูได้ป่ะ
เออได้
เฮ้ย
แล้วปีนี้มันหนาวมาก
อ๋อ เฮ้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของของ feed อ่ะ
ที่อันนี้คือ
เป็นเสื้อกันหนาว
เพราะเพราะว่าเพิ่งเพิ่งไปเล่นสโนว์บอร์ดกลับมา
อ่ะผมเห็นครับผมเห็นอยู่
อ่าสโนว์บอร์ดกลับมาแล้วก็เดี๋ยวไอ้กุมภานี้ต้องบินไปบอสตันแล้วสนามหาไม่เจอ ก็เลย
อ๋อ
search เยอะอะไรเยอะแล้วอัลกอริทึมนี่มันน่ากลัวมากนะกับเพื่อนๆผมก็ทำก็คือแบบตอนนี้จะคุยอะไรกันไหนมึงเอา feed มาดูดิ
อ๋อเพราะมันโกหกไม่ได้
แล้วก็แล้วก็จะเห็นว่าเออไปไปแอบส่องอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งของพี่ทีมที่เห็นเมื่อกี้เวลาเราเลื่อนแบบ Explorer ของเรานะมันจะแบบเราบอกสนใจกีฬา
ที่สอนสโนว์บอร์ด
อ่า
ก็คือก็คือบอกว่าดูเดี๋ยวนี้ไอ้พวกไอ้ feed พวกนี้มันจะมี feed สอนเล่นสโนว์บอร์ดว่าโอเคถ้า
ทริค
trick อย่างนี้ต้องทำแบบนี้ทำแบบนี้
อืม
พอเราไปเสพมันมากๆคราวนี้มันเอามาส่งให้อยู่รุ่นวัยผมเนี่ยสองห้าสองสามเป็นต้นไปเนี่ยเขาเล่นกันแต่อินสตาแกรม
มันมาเยอะเลย
อ๋อ
อืม
ไอ้อันนั้นยิ่ง
ก็จะอีกเจนหนึ่งเลย
แต่
อันนั้นยิ่ง baby boom เลยเฟซบุ๊กเลย
นะ
เพราะว่าตอนไกลเนี่ยเราเรารู้เลยว่า Instagram คือช่วงไหนถึงช่วงไหนอ่า TikTok คือช่วงไหนถึงช่วงไหน
อ่า
Facebook คือช่วงไหนช่วงไหน Twitter คือช่วงไหนช่วงไหน message มันก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าเรารู้ว่าไอ้ message แบบไหนที่แต่ละคนมันจะโดนอย่างไร
อ่า
แต่สำหรับรุ่นคนรุ่นผมอ่ะมันเล่นแต่ Instagram อะไร
เหรอครับแต่ว่าเมื่อกี้เห็นพี่ตอนนี้คือ base ที่บอสตันเลยไหมครับ
ครับตอนนี้หน้าที่หลักก็เป็นเป็นทรัพยากรให้กับนักเรียนเป็นทรัพยากรให้กับอาจารย์บางทีก็อาจารย์ก็สอนเกี่ยวกับการเมืองการปกครองแล้วมันเป็นทฤษฎีทฤษฎีอะไรอย่างนี้เอาเหตุการณ์ในประเทศไทยต่างๆนานาไปช่วยอาจารย์เขาสอนเช่นช่วยเรื่องการการการบริหารคอร์รัปชันในแต่ละประเทศเขาก็จะมีตัวอย่างของอเมริกามีทฤษฎีว่าคุณต้องทำแบบนั้นอย่างนี้
ครับ อ่ะ เป็นเหมือนยกตัวอย่าง ครับ
ทำให้เกิดความโปร่งใสยังไงทำให้เกิดความรับผิดรับชอบยังไงอะไรอย่างนี้เราก็จะเอาเหตุการณ์ที่ตอนที่เราเป็นสสเนี่ยไปช่วยเขาสอน
อืม
อ่าหรือบางทีก็จะมีนักเรียนหลายคนทั้งคนไทยคนอาเซียนคนญี่ปุ่นคนอเมริกาที่อยากจะลงเลือกตั้งสักครั้งหนึ่งในชีวิตเขาก็
อืม อืม
เลยมาจะมีลงเลือกตั้งบ้างต้องต้องทำอะไรยังไงบ้างก็จะมีคนไทยอะไรทั้งหลาย
โอ้ยน่าสนใจ
อ๋อไอเหตุการณ์ที่พี่ทิมบอกว่าเราไปเอา
สนใจมากพอสมควรเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ตอนที่พรรคก้าวไกลชนะชนะเลือกตั้งมาเนี่ย
อืมครับ
ส่วนใหญ่แล้วคนเขาก็จะใช้คำว่า against all odds เขาก็ไม่เคยนึกว่าจะมี
จะเกิดขึ้น
พรรคการเมืองที่เพิ่งตั้งมาได้ สองสาม ปีแล้วก็คนที่ลงเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครั้งแรกแล้วชนะสิบสี่ล้านเสียงชนะจากอันดับสองมาสิบล้านเสียงเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ต่างชาติให้ความสนใจ
ครับ
ประเด็นที่สองก็คือว่าประเทศไทยมันก็ยังเป็นประเทศในอาเซียนแล้วเราก็ยังเป็นใหญ่อันดับสองด้วยความที่ไทยก็มีข้อดีมีของดีอยู่เรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับอาหารเรื่องกับ
อืม
ดารานักแสดง
ครับ
บุคลากรสำคัญสำคัญในโลกบันเทิงเนี่ยคนฝรั่งเขาก็ เคยมากรุงเทพทั้งนั้น
อืมอืมอืม
เคยกินต้มยำกุ้งทั้งนั้น เคยฟังลิซ่าทั้งนั้นอะไรคนเขาก็จะสามารถที่จะ
ครับ ครับ
relate ได้เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นเวลาไปที่ไหนก็ห้องเต็มตลอด รวมถึงพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็มากมายพอสมควร
อ๋อเขาก็เยอะพอสมควรที่อยู่นู่น
ใช่เขาสนใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ตกลงทำไมชนะเลือกตั้งแล้วโดน แล้วตอนนี้ต้องมา
อืม
คุณมาทำอะไรที่ฮาร์วาร์ดวะอะไร
อืม
แนะนำตัวเองว่าโอเค ผมชื่อพี่นายกรัฐมนตรี และตอนนี้เป็นคนตัดสินทางการเมือง แค่พอพูดอย่างนี้เข้าไปในห้องสามคนนักเรียนมันก็แบบไม่เคยเจอไอ้สามประโยคนี้มันเรียงอยู่ในประโยคเดียวอ่ะ
อืม อืม
อืมอืม
มันก็คงคงอยากจะ
ครับ
รับฟังต่อว่าเฮ้ยเรื่องราวมันเป็นยังไง เริ่มอธิบายมายังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนตอนที่พี่ทิมสอนเนี่ยเด็ก
คน
โอ้โห
อืม
น้อยสุดเวลาที่เป็นคลาสเล็กๆก็สักสามสิบคนขึ้น
ก็เหมือนออกไปพูดสปีด
ขึ้นอยู่กับวิชาก็เหมือนเป็นอาจารย์แล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็สามสี่ครั้งก็จะมี
อืม นี่
ก็คืออาจจะได้พี่เป็นอาจารย์เลยใช่ไหมครับ
คนมา เป็นแบบคือเป็น lecturer หรือเป็น professor เป็นศาสตราจารย์อะไรพวกนี้แต่ของของพี่นี่จะเป็นเหมือนกับ visiting fellow ก็คือเป็นทรัพยากรที่แวะมาอยู่ที่มหาวิทยาลัย
อืมไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น permanent ใช่ไหม
ไม่ได้เป็น permanent แล้วก็ใครสนใจอะไรก็จะมาก็นี่ก็คือแต่ละคนประเทศโคลัมเบียบ้างจากฟิลิปปินส์บ้างจากอินเดียบ้างอะไรพวกนี้
ตอนนี้คือแปลว่าพี่ก็จะ base นิ้วแล้วก็ไปกลับ
ปกติเขาทำกันภายในเดือนเนี่ยก็ทำให้เสร็จภายในสองอาทิตย์
ครับ โอ้โห
อ่าแล้วผมก็พี่ก็กลับมาเป็นพ่ออีกสองอาทิตย์พอกลับมาเนี่ยพ่อก็เป็นพ่อ
อ๋อ
full time ได้ตื่นเช้ามาก็ก็ผ่านแกมมี่นี่แหละครับ
อืม
<laughs> ไปส่ง
อืม
ปั่นจักรยาน
ไปส่งลูกปั่นจักรยานแล้วก็ตอนเย็นก็ไปรับก็จะได้ใกล้ชิดพ่อแบบลึกมากขึ้นผมก็อดทน
ผม ผมเคยเห็นคลิปของอาจารย์ชัชชาติที่เขาปั่นจักรยานริมคลองแล้วก็เจอพี่ไป
อ๋อครับ ครับ ได้ด้วยเวลาออกกำลังกายบางที
พี่ทิมจริงๆมันก็เดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลองเดินวันนี้เดี๋ยว
พี่ก็พี่ก็ไปออกกำลังกายนะ
ไม่ผมจะได้ลงไปลงพื้นที่ดูเพราะว่าผมจะได้รู้สึกว่าต้องแก้อะไรถูกไหม
ก่อนกลับ
ตัวจะจ้างผู้แข่งแล้วเนี่ย
เออ
ใช่ครับ
อืม
พี่ทีมครับเดี๋ยวผมว่าผมอยากเรียกว่าอ่านคำถามมาเยอะมาก
โอเค
ถามไวต่อไปนะครับบอกหนึ่งสีที่
ครับ
อ่าเพราะอะไรครับพี่
พอเลย
ก็มันเป็นสิ่งที่พี่ชอบโดยไม่มีเหตุผล
ที่สุด ไม่มี
อ่า
แล้วก็ใส่
เหตุผล
ไม่มีเหตุผล
ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
หัวเราะหนักสุดๆเลยล่าสุดเรื่องอะไรครับ
เมื่อวานตอนไปกินข้าวกับลูกแล้วเขาเริ่มมีตกแต่งหน้าในห้องในรถอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเรา
อ๋อเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่
อ่าเขาเขาโตเป็นสาว
อ่า
แล้วก็งงว่าเขา
น่ารักอ่ะ
คืออยู่ดีก็แบบเริ่มเอามาประกอบอยู่ใน Instagram ไปดูได้เริ่มมีไอ้เครื่อง
อ่า
เครื่องไป
สำอางมีฉีดน้ำหอมมีอะไร
makeup เริ่มแต่งหน้าแล้วเริ่มแต่งหน้าแล้ว
เก้าขวบก็เริ่มเข้าสู่ใกล้สู่วัยรุ่นแล้ว
เริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้ว สิ่งสุดท้ายที่ทำก่อนนอนครับ
อ่านหนังสือครับ
อ่า
หนังสืออะไรพี่ทิมสมาธิอ่าน
เป็นนวนิยายญี่ปุ่นของบิบลิโอ คนเขียนเดียวกันกับขนมปังเมื่อวานกับแกงกะหรี่อะไรพวกนี้
รู้จัก
ไม่รู้
ผมเป็นคนอ่านหนังสือแล้วง่วงครับผมแพ้ตัวตัวอักษรมากเลยครับผมอ่านแล้ว
อ๋อ ก็ก็แสดงว่าคำตอบเดียวกันก็คือว่าก่อนนอนอ่านหนังสือ หลับ
อ๋อใช่
เออ
อุ้ย
สิบหน้าหลับแน่นอน
คนดังหรือใครบนโลกใบนี้ครับที่อยากเป็นเพื่อนสนิทด้วยครับ
จาซินดาอาร์เดน
ใครครับพี่
นายกของนิวซีแลนด์
อ๋อ
อ๋อ
รู้แล้วอ่ะรู้แล้ว
ผมดูอันนี้
ผู้หญิง
อ่ะนายกนิวซีแลนด์รู้แล้วอ่ะ
ผมทำการบ้านมาสัมภาษณ์พี่ทิม
อ่า
เป็นรูปพี่ทิมเซลฟี่เหมือนแบบตอนที่พี่ทิมอยู่นิวซีแลนด์ด้วยก็ได้แง่คิดในการแบบว่าเป็น นักการเมืองมาจากเขาด้วย
ใช่ใช่ใช่
อืมเสียน้ำตาล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
รายการที่สองยุทธ
อุ้ยอ๋อ
เห็นพร้อมกันทั่วประเทศอันนี้นี่มันทำให้ผมเห็นเลยนะว่าพิธีกรที่ ถาม เพื่อที่จะหาข้อเท็จจริง กับพิธีกรที่ถามเพื่อหาอารมณ์
ครับ
ความเก่ามันต่างกันยังไง
มันแตกแตกต่างกัน
เออคนหนึ่งคนหนึ่งหา fact กับอีกคนหนึ่งหา emotion อ่ะ
เออ
คือไม่รู้แกแกถามอะไรพอแกเห็นนิดนึงแล้วคนไม่เห็นในห้องส่งอ่ะแต่แกเห็นแล้วว่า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 เออแล้วที่ที่ผม
เออแต่แกเห็นแล้วแกจี้ถูก อย่างเงี้ยถือว่าเราจนมุมเลยพี่วันนั้นอะ
บอกน้ำตาแตก จนผมจนผม
ไปต่อไม่ได้เลย
เจอเจอความเก่าของแกแล้วเลยไปต่อไม่ได้
ครับผม
อืม
เรื่องแปลกที่สุดที่เคยเจอ
ตอนนี้ที่รู้สึกแปลกที่สุดก็คือขึ้นลิฟต์แกรมมี่มาเมื่อเมื่อกี้นี้
ทำไมพี่
เพราะว่ายี่สิบปีก่อนนั้นนี่เคยขึ้นมาก่อน
อ่าแล้ว
น่าจะมา cast งานที่นี่
เฮ้ย
แล้วแล้วจำได้ว่า cast พร้อมกับพี่ภูริตอนนั้นไปเที่ยวเป็นผับสมัยนู้นเลยนะแล้วก็เที่ยวกันอยู่กลางคืนแล้วก็มีคนของแกรมมี่เนี่ยมาแล้วก็
ครับครับผม ครับ ชวนไปแคส
ชวนพี่กับพี่ลิคืนนั้นเป็นความลับที่อยู่ลึกเรากำลังนึกว่าเฮ้ยเออเราเคยมาเล่นกีตาร์เพลงของพี่อิงอชิตะกับพี่อ่ำอมรินทร์สมัยตอนนั้นแกเป็นดาราอะไรอย่างนั้นอะมันมีอะไรอย่างนี้อยู่
แล้ว เฮ้ยโอ้โห วันนี้เรามีกีตาร์มาด้วยนะครับ
เฮ้ยแต่เขาดีดกีตาร์ร้องเพลงได้นะ
เออขั้นตอนต่อไปครับทะเลที่ไหนชอบที่สุดครับ
ตอนนี้อยากไปเกาะมันนอก
อุ้ย
อุ้ยทำไมล่ะครับ
เห็นมี เห็นเขาบอกว่าเป็น private island ส่วน
ใช่
อ่าใช่
ตัวแล้วก็มีทั้งปีนเขาด้วยแล้วก็มีทั้งทะเลด้วยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเมษายนนี้ว่าจะพาลูกไปไปที่ระยองแล้วก็
ครับ
ข้ามเรือไปสี่สิบนาทีก็ถึงอะไรอย่างเงี้ยก็
ทำทำเลย
ครับผมถ้าจะเป็นก็สิบห้าดี
เห็นว่าน้ำสวยอะไร ใช่เอา
ขั้นตอนต่อไปครับถ้าเลือกได้อยากอยู่ในยุคหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ถึงตอนนี้ให้เลือกเลยครับอยากอยู่ยุคไหน
อยากอยู่ยุคไหน
อยู่ตอนนี้นี่ปัจจุบัน
ทำไมฮะ
อยู่กับปัจจุบันดีที่สุด
อ๋อ
ไอ้พวกจมอยู่กับอดีต
ผม ผมเด็กซิ่งอิงธรรมะอยู่กับอยู่กับปัจจุบันศาสนาพุทธ
นี่ อ่าอยู่กับปัจจุบัน
คือ คือใช่คือไปคิดถึงอดีตมันก็ไปกลับย้อนกลับไปไม่ได้อยู่ดีที่ที่มันนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียของมันที่ที่เป็นปีของมันอยู่ตอนนี้
อืม แต่อนาคตมันก็ควบคุมไม่ได้
ถูกต้องโอ้โหนี่เด็กซิ่งอิงธรรมะอีกหนึ่งคน
อ่า ครับผมใช่ครับผมชอบอยู่แล้วเรื่องธรรมะนี่กีฬาที่ชอบครับ
อ่าโยคะปีนเขาแล้วก็สควอชครับที่
อ่า
เล่นสควอชเยอะครับ
ปีนเขาด้วยครับ
ครับบ้านอยู่ข้างๆที่ปีนเขาตรงสุขุมวิทสี่เก้าใช่
แร็กเก็ตเหรอครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยว
ไปง่ายไปสะดวกแล้วก็ไม่ต้องมีมันปิดดึกสุดนะ
เดี๋ยว เมนูอาหารที่ชอบครับ
ซอยจุ
จริงเหรอพี่ จุดิบเลยมีร้านประจำที่ชอบไปไหมครับ
จุดิบจุดิบแล้วก็ลาบเพิ่งไปเชียงใหม่เชียงใหม่อะไรมาก็ก็มีก็จะมีทั้งลาบควายลาบหมูลาบไก่
ครับ สายอีสอะคือเป็นคนอีแซบคือกินคือชอบกินอาหารอร่อยพี่ของร้านอาหารเยอะมาก
อืม ถ้ากินซอยจุได้ก็สุด
อ๋อครับครับ
ผมอยากรู้ว่า taste อาหารพี่เป็นแบบไหนเลย
เมื่อคืนเพิ่งไปกินร้านสอนมาที่มิชลินสตาร์สามดาวนั่นนะ
ไม่ใช่สามดาว ครับเป็นไงพี่
ก็มันทั้งไม่คุ้นเคยแล้วก็คุ้นเคยในอย่างเดียวกันก็คือว่าเราชอบกินอาหารใต้อยู่แล้ว
อืม
เราชอบกินข้าวยำเราชอบกินอาหารทะเลเราชอบกินรสชาติเผ็ดๆเป็นพริกอะไรของเขาแต่ว่ามันผ่านความคิดสร้างสรรค์มากมายจนกระทั่งมันออกมาเป็นอะไรที่เรานึกไม่ถึง
อืม ฟิวชั่นเหรอเป็นอาหารฟิวชั่น
คือถ้าพอเราก็ดูด้วยตาเราไม่รู้มันเกิดจากคนเข้าปากไปแล้วเฮ้ยเอออันนี้มันคืออะไรที่เราเคยคุ้นเคยมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพี่ทิมชอบอาหารไทยเป็นหลัก
ได้หมดได้หมดแต่ว่าเพิ่งไปมาเมื่อคืนนี้ก็เลยยังยังนึกถึงอยู่
ถ้าในชีวิตเนี้ยต้องกินนะครับ
อ่ะต้องไปได้
ก็ถ้าถ้ากินมื้อสุดท้ายก่อนตายก็ยังคิดถึงแซวนะแซวสุขุมวิทสี่สิบเก้าเคยกิน
จริงเหรอพี่
เอางี้ก็คือตอนที่เรียนหนังสืออยู่อเมริกาทั้งสามสี่ปีเนี่ยพอผมบินกลับมาปุ๊บผมวิ่งเข้าเข้าเสาก่อนกลับบ้าน
ต้องแซวหมดเลย
ไปที่อยู่ที่ร้านอ่ะที่ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วอ่ะแกเป็น
ครับ ครับแต่เหลือแต่เหลือแต่แม่แม่อยู่
เอ่อแม่เขาก็ยังเป็นคนพิสูจน์ได้ว่าพี่ชาเนี่ยกลับมาจากอเมริกาไม่เข้าบ้าน
อ่
เข้า
ตรงเข้าไปแซวก่อนเลย
เข้าแซวก่อนปกติเรากลับมาตีสี่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ร้านก็เปิดตอนเช้าปุ๊บเราก็ไป
อะไรคือแบบจุดเด่นของร้าน
ก๋วยเตี๋ยวหมูสับธรรมดาแหละ
ต้มยำหมูสับ
น้ำใส
แต่ว่าน้ำใสแปะบอกว่าไอ้เวลาทำน้ำซุปห้ามใส่ซีอิ๊วจะใส่แต่เกลือ
คลาสสิกสุดต้องสี่เก้าเท่านั้น
ต้องสีกาต้องสีกาใช่ใช่
อ่าอ่ะทีนี้พูดเรื่องอาหารไปแล้ว เมื่อกี้ที่จะเกริ่นก็คือพี่ทิมเป็นคนตอนที่เดินเข้ามาตอนที่เดินเข้ามาพูดก่อน
อืม
ใส่เสื้อเมทัลลิก้ามา
อ๋อเหรอ
ใส่เสื้อวงมานะครับเขาคือเห็นเนียมๆเนี่ยเขาคือชาวร็อก
ของแท้เลยยุคเก้าศูนย์แปดศูนย์
ของแท้ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงเทปดนตรีว่าอะไรกันแล้วแต่ เหมือนกันผมมี list มา
ที่สุดในดวงใจ
วงร็อกผมมี list มาให้เลือกผมเชื่อว่าพี่ฟังมาเยอะสองวงแรก
อ่าฮะ
ระหว่าง Linkin Park กับ Foo Fighters ครับ
โอ้โห อ่า Foo Fighters
Foo Fighters หรือ Nirvana ครับ
Nirvana
Nirvana Metallica ครับ
โอ Metallica
Metallica Iron Maiden ครับ
เออ Metallica
Metallica Queen ครับ
Metallica
Metallica เอ ซี ดี ซี ครับ
Metallica
Metallica หรือว่า Black Sabbath ครับ
Metallica
โอ้โห Metallica
ตอบเร็วด้วยนะ
Aerosmith
Metallica
โอ้โห Metallica Oasis ครับ
Metallica
Metallica The Strokes
Metallica
โอ้โห Metallica กับ Nickelback ครับ
Metallica
Metallica Radiohead
โอ้นี่ไง ผมนึกอยู่แล้วถ้าเกิดคุณพูดอย่างนี้ที่ผมคิดตั้งแต่คุณพูดถึงตั้งแต่ Foo Fighters แล้วเนี่ย
Metallica Radiohead ครับ โอ้ย
OK Computer อะของ Radiohead
Radiohead Radiohead กับ Rage Against the Machine ครับ
โอ้โหตายตาย
โอ้โห
Rage
Killing in the Name ครับ
Rage Against the Machine
Rage Rage
Rage Against the Machine นี่
Rage Rage
อีกทีนึงครับ
นี่นี่นี่รอเขาเล่นเล่นคอนเสิร์ตพร้อมกันอยู่
เห็นว่า Radiohead จะออกทัวร์ปีนี้หรือปีหน้า
อ๋อเหรอ ไม่ใช่ทอมยอร์กคนเดียว
ใช่ครับ ไม่แปลว่าลูกก็ฟังร็อกเหมือนกันไหมครับ
ไม่เลยไม่เลยพอเราปุ๊บเขาเอามือถือแล้วเขาก็ไปเปลี่ยนไปฟังของเขาเลย
เขาไม่ฟังของเราเลย ลูกพี่ทิมอย่างพี่พิมอย่างเงี้ยครับฟังอะไรบ้าง
แน่นอนว่าก็คือพวกโบรซี่พวกเอ่อแบล็คพิงค์ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ถ้าเป็นคนไทยก็น่าจะฟังสายตาหลอกกันไม่ได้อิง
อิงอ
เรื่องทอง
เองอรินทอง่ก็พวกเพลงดิสนีย์ทั้งหลาย
า อ่า
ดิสนีย์ Beauty and the Beast ไอ้โมอาน่าสองอะไรทั้งหลายเลย
พี่ทิมเป็นคนฟังเพลงบ่อยมีมีบาร์ไหนครับที่เลือกที่จะไปนั่งฟังเพลงดีๆ
Alone Together
Alone Together
Alone Together Jazz ก็คือเราผับที่ดีกับผับที่อยู่ใกล้บ้านที่เราไม่ต้องเมาแล้วขับ
อืม
ที่แบบเดินทางง่ายแล้วก็
อืม
ไม่ต้องดึกมากเกรงใจคนขับรถที่เขาต้องรอเรานานอะไรเงี้ย
อ่า
อยากรู้เลยว่าเวลาพี่ทิมไปสถานบันเทิงเนี่ยอะไรคือพอยหลักในการแบบเข้าไปอ่ะหมายถึงว่าผ่อนคลายหรือฟังเพลงหรือชอบดื่มหรือแบบว่าเออชอบพบปะผู้คนอะไรเงี้ย
ก็เจอเพื่อนบางทีเพื่อนๆมารวมกันอ่าแล้วก็ฟังเพลงด้วยแล้วก็พูดคุยกันด้วยเพราะว่าตอนเป็นสสนี่มันก็ไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยกับเพื่อนฝูงแล้วพวกเพื่อนผมพวกนี้ตอนนี้เขาก็มีครอบครัวมีลูกกันอะไรเงี้ยนานๆทีจะได้เจอกันทีนานๆทีจะมีใบอนุญาตออกจากบ้านกันแต่ละคน
อืม อืม พี่นี่ถือว่าซ่าเลยไหมสมัยสมัยวัยรุ่นเพราะว่าตั้งแต่เปิดรายการมาพี่พูดเรื่องบาร์เยอะมากร้านก็เยอะไม่ว่าจะเป็นคลับหรืออะไรแปลว่าสมัยก่อนนี้ก็
ก็ อ่า ใช่ ก็กลางๆกลางๆไม่ได้โหดร้ายขนาดแบบว่า
ถือว่าในอันในกลุ่มเนี่ย
ทุกต้องทุกวันอะไรอย่างนี้
ในกลุ่มเนี่ยถือว่า
ตัวท็อปไหมอะ
ตัวท็อปไหม
อ๋อไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบมีมีแสบซวงอาละวาดเยอะกว่านี้เยอะ
มากกว่ามีฉายาไหมมีที่เพื่อนเรียกพี่ทิม
อ๋อมีมีอะไรติ๋ม ทีมแบบติ๋มตอนนั้นเพลง Modern Dog ดังเพลงติ๋ม
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็แล้วเพลงไอ้อัลบั้มมรดกก็จะเป็นชื่อเพลงก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยประมาณนี้มั้ง
อืม
แฟชั่นครับเมื่อกี้เราคุยเราเห็น feed ของพี่ทิม
ครับ
อยากรู้ว่าแฟชั่นสมัยก่อนตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นแต่งตัวแบบอ่ะสบายๆแต่พอเข้าเข้ามาทำงานการเมืองแฟชั่นการแต่งตัวพี่เปลี่ยนไหมครับเรียบร้อยขึ้นไหมหรือว่าจริงๆเรายังสามารถสร้างได้เหมือนเดิม
ครับ ครับ ไม่นะมันก็มันก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเป็นตอนเด็กๆเนี่ยชอบก็คือสะสมพวกเสื้อกากเพชรเสื้อวงอะไรพวกนี้ก็จะใช้เวลาอยู่ที่อ่าจตุจักร
อื ม แต่เป็นโซนมือสอง
จะเป็นโซนมือสองแบบว่ามาจากพี่น้องภาคใต้มี
ครับ อ่
อืม
อ่ายีนมีงานแล้วก็เป็นพนักงานเอกชนแล้วมันก็ต้องใส่สูทผูกไทอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ยังเหมือนเดิมนะตอนนี้ก็ยังแบบว่าไทเส้นเดิมอะไรยังก็ยังใช้อยู่ไม่ค่อยได้ซื้อใหม่มาก
า ครับ อืม
แต่ผมดู
ก็แต่งตัวอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เวลาจัดชุดคือมีคนเตรียมชุดให้หรือว่าพี่ทิมเป็นคนเตรียมเองหรือว่าถ้าเตรียมเองเนี่ยคือเตรียมทั้งอาทิตย์เลยไหมเขาเรียก TikToker หลายคนอ่ะเอาพี่ทิมเป็นแบบว่าพูดถึงแฟชั่นเลยนะในแต่ละวันที่ที่ไปออกแบบ
เนาะ อะไรเงี้ยก็มีผม
จะเลือกเอง
เขาจะ match เพิ่มเอง
บ้างมีมีพี่พิมพ์บ้างอะไรเงี้ย
จะมีมุมไหนไหมของการแฟชั่นของพี่ที่รู้
เสื้ออะไรอย่างงี้แล้วก็มีฤดูร้อนเสื้อเนี่ยคือของพี่
อ่า
อ๋อฤดู
ต้าพาราด็อกซ์
อ่า
ร้อนอ่ะ
จะส่งมาให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเสื้ออิงค์วรินทร์ก็อิงส่งมาให้เสื้อค็อกเทลก็ค็อกเทลส่งมาให้
ครับ อ่า อ่า
เสื้อไหมไทยก็ไหมไทยส่งมาให้อะไรอย่างงี้
ครับ
อืม
แล้วมันก็จะมีพวกปอยฝ้ายพวกไหมไทยเขามีกลุ่มคนทำเสื้อแล้วเขาก็ไปเลียนแบบโลโก้ของ Pink Floyd
อ่าปอย
อืม
แล้วไปปอยฝ้ายอะไรอย่างเงี้ยนะพอพอเราใส่ก็กลายเป็นเรื่องล้นปีกขึ้นมา
ปอยฝ้ายอ่า เป็น <laughs> ไม่ได้เป็นไวรัลมาเหมือนกัน
ซึ่งเราเราก็ไม่ได้คิดอะไรเลยเราก็แค่ชอบเพราะว่าเรามีเสื้อ Pink Floyd ที่เราใส่ประจำพอคนเห็นทำมาอย่างนี้เออนี่มันก็มีความ
ก็เป็นเสื้อ parody ไป
อ่า มีความตลกไว้มีเสื้อ parody ไปแล้วก็ใส่ก็แค่นั้นแต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันเซอร์ไพรส์เลยอะไรกัน
อืมอ่ะอย่างเมื่อกี้พูดเรื่องแฟชั่นทั่วไป
นะไม่รู้เลยว่าแล้วก็ไม่เคยเลยเออ
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เชื่อ
อืม
แต่ว่าเรื่องมูนี่ไม่เอาเลย
ก็ไม่ลบหลู่ไม่ได้เชื่อแบบว่าก่อนจะทำอะไรต้องตัดสินใจอะไรอย่างก็คือเอา
อ่าอ่าอ่า
เอาเรื่องสะดวกเป็นเป็นส่วนใหญ่
อืมเอาที่สะดวกเรา
คือเวลาไปไหนใครให้ให้ไหว้หรือใครแนะนำอะไรมาเราก็เราก็อธิษฐาน
ก็ก็ทำ
ก็ไป
จริงๆ
อ่า
อ่าเราก็ขอจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ไม่เคยสำเร็จด้วยเลย
ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรไม่ได้ against มันแต่ว่าก็ไม่รู้สึกว่าจะต้อง
ไม่ได้ against เลย เป็นใจ ไม่เคยนะ
หรือไม่เคยเลยเหรอ
หรือหรือบางทีพี่ทำไปพี่ก็ไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมมันต้องมีบ้างอะ
เคยเจอเหตุการณ์มันแบบแย่แล้วอะบางป่ะพี่
โอ้ประจำประจำแบบว่าพูดชื่อผิดจังหวัด
อุดรอุบลอุบล
มันก็จะมีวิธีแก้ว่าแบบอ่ะเราก็แกล้งทำเป็นเล่นตลกไปเลยว่าก็เนี่ยดูอยู่ว่าฟังอยู่หรือเปล่า
เล่นตลกไป อ่า
กลัวจะหลับก็เลยลองถามดูอ่ะบางทีพูดพูดอยู่ไม่ดับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบอ่ะเราอาจจะสงสัยไฟแรงเกินไปนะไฟเลยดับเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
มันเสียมันก็มีเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่คนที่เป็น performer อย่างเรามันต้องเจอใช่ป่ะเพราะมันมีอะไรผิดพลาดอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแล้วว่ามันเป็นเรื่องปกติอย่าไป
มันผิดพลาดได้ อืม
อืม
ตกใจกับมันแล้วก็แก้ไขแต่คนเป็น performer ต้องโดนทุกคน
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ผมอยากรู้เหมือนกันตอนนี้สถานะหัวใจโสดเลย
เรื่องเรื่องนี้
ครับ
โสดสนิทติดสายหน้าเลย
ไม่มีเลย
ลูกสาวไม่ยอมเลยอ่ะลูกสาว
จริงเหรอพี่
บอกร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องของเขาคนเดียวอะไรเงี้ยเมื่อคืนก็เพิ่งคุยไปกินข้าวกันหลายๆคนแล้ว ก็มี
อ่าตาใต้กับคาย
มีผู้หญิงด้วยมีอะไรด้วยเขาก็ถามว่า แอบชอบเขาหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยบอกไม่มีไม่มีก็
อ่า
หวงหวง
คือใจอยู่กับหนูอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าจะเป็น single dad ไป เรื่อยๆเลย
คือไม่ได้ปฏิเสธความรักนะพร้อมที่จะรับถ้าเกิดมันมีคนที่เข้าใจไม่ได้เคยคิดที่จะปฏิเสธอะไรเพียงแต่ที่ผ่านมามันมันไม่ใช่แล้วก็ช่วงนี้ก็คงอยากจะโฟกัสในการเป็นพ่อที่ดีก่อน
อืม
อืมอืม
อืม
แล้วตอนนี้พอเขาแปดเก้าขวบเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า romance คืออะไรหรือความรักคืออะไรอะไรเงี้ยเขาก็หวงจักตอนแรกๆก็คิดว่าเขาคงคิดในใจหรืออะไรแต่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มแบบพูดออกมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วว่า
คืออะไรความรักคืออะไร อ่า
เขาเริ่มถามแล้วว่าแบบว่าพ่อจะมีแฟนใหม่ไหมอะไรใหม่แล้วเขาพูดแบบ explicitly เลยนะตอนนี้ผมก็เลยยังงงอยู่ว่าเออมันเป็นขนาดนี้เลย
อืม
อยากรู้สเปค
นี่
เข้าเลยสเปคพี่เป็นแบบไหนครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแบบตายตัวขนาดนั้นแล้วนะ
อืม
ผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นรูปร่างหน้าตาแล้วมันกลายเป็นว่าคุยกันแล้ว chemical เคมีมันตรงกัน
อืม
อืม
ซึ่งก็ไม่ไม่ได้เจอคนที่ตรงสเปคมานานมากแล้ว
ยังยัง
ก็พอมีคนเข้ามาบ้างมีคนคุยมีคนที่เข้ามาสนิทบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าคือคุยกันแล้วมันจูนกันไม่ติดเหมือนตอนวัยรุ่นอะไรเงี้ย
ก็ ก่อนที่จะมาคุยวันนี้ครับผมได้ทำการ research เห็นว่าพี่มีการฟอเพื่อนผมคนหนึ่งเหมือนกัน
ขอชื่อแล้ว อ้าวไม่เชื่อ
คือผมอะเข้าไปนั่งดูแล้วผมก็เออพี่ฟอมันอยู่ด้วยผมไม่พูดแต่ผมจะเปิด
อ่า
เปิดให้พี่อยู่คนเดียวใช่ป่ะ ไม่รู้จักเลยวะ
เอ้าสงสัยมือลั่น
เออไม่ไม่ควรเลย
อยู่แล้ว
เอ้แต่คุณทำให้ผมรู้สึกนะเออจริงๆมันมีคนที่
ทำให้เรา
ทำให้ผมเขินอยู่เหมือนกันนะ
อ่า
ก็แต่เมื่อกี้ในหัวชื่อขึ้นมาถ้าเกิดเขาเปิดมาแล้วเกิดมันใช่ขึ้นมากูจะทำหน้ายังไงดีวะ คิดอยู่เหมือนกัน
เออ
จบแล้วไม่มีแล้วพอ
ใครใครนะ
ไม่บอก
อันนี้ผมขอ
แล้วผมก็ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นแต่เอ้ยแต่พอคุณทำอย่างนั้นแล้วผมก็เฮ้ยมันมี
ผมขออ้อมไปขออ้อมไปดูแล้วพี่เปิดได้ไหม
ไม่ได้
เขาไม่อยากบอกเป็นความลับ
ไม่มีไม่มีแค่พูดไปให้รายการมันสนุกสนุกไปอย่างนั้นจริงๆชอบที่งานแสดงเขาอะคือคือดูหนังดูละครที่เขาแสดงแล้วเขารู้สึกเก่งแล้วก็ไม่เคยเห็นใครที่เขา สามารถที่จะเข้าบทได้ได้ดีขนาดนี้ในในยุคใหม่นะไม่ใช่เป็นยุคสมัยที่เป็น ที่ที่ผมโตมาด้วยนั่นแหละ <laughs> ตอนนี้ทุกคนทุกคนไปไล่ดูว่าไอจีว่า
ทุกคน ไม่ตอนนี้ตอน
ว่าไม่รีบ unfollow
<laughs> ผมว่าผมรู้
เป็นนักแสดงที่เราดูเขาแสดงแล้วเราชอบแล้วก็รู้ว่าเขามีชอบในเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขามีมากกว่าแค่ แค่รูปลักษณ์ภายนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ไม่เคยไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะจริงๆนะพี่พิมมันก็แค่แค่แบบผู้ชายชอบนักแสดงคนนึงแค่นั้นเองมันไม่ได้มีแบบความว่าต้องการ
เออถูกต้องครับพี่ เขาเป็นสาย
แต่ไม่ผิดไม่
ไม่มีต้องการจะเป็น
entertainment
relationship ด้วยกันหรืออะไรอย่างนั้นซะหน่อย
แต่ผิดอย่างเดียวเลย พี่บอกผมผมอยากรู้
ผมบอก
เดี๋ยวตัดเมื่อกี้ออกพี่จิมไม่เคยชอบใครครับ เราพูดเรื่อง สนุกกันเยอะละทีนี้อยากรู้เรื่องซีเรียสบ้างผมอยากรู้มุมมองความคิดพี่ในแต่ละเรื่องหลายมุมมองยกตัวอย่างเช่นการทำแท้ง
อืม
ผมอยากรู้เรื่องนี้ว่าพี่คิดเห็นยังไงกับการทำแท้ง
อืม คือคนที่คนที่จะมีความสามารถในการแสดงออกเรื่องนี้คือคือผู้หญิง
อืม
คือคนที่คิดเรื่องว่ากฎหมายว่าทำแท้งได้ไม่ได้ซึ่งจริงๆแล้วคือมันจะแบ่งเป็น trimester นะอายุศูนย์ถึงสิบสองอาทิตย์หลังจากนั้นต้องไปหาหมอก่อนนั้นนั้นทำได้เลยแล้วก็มีเรื่องถกเถียงกันในประเทศไทย
อืม ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่มันถกเถียงกันรวมถึงเวลาพูดเรื่องนี้ในสภามันกลับกลายเป็นผู้ชายอะ
อืม
อืม
มาตัดสินกันแต่ว่า
อืม
อืม
ทั้งที่จริงๆแล้วมันควรที่จะเป็น การตัดสินใจหรือว่าเป็นสิ่งที่ผู้หญิงมีควรจะมีโอกาสได้พูดเรื่องนี้ได้มากกว่า
ของผู้หญิง อืม
ซึ่งตอนที่เป็นอดีตพรรคก้าวไกลแล้วก็มีนโยบายนี้ว่าให้ให้ทำแท้งปลอดภัยเพื่อที่จะให้ มีทางเลือกแล้วก็พวกที่ทำเถื่อนอะไรพวกนี้มันจะได้หายไปแล้วก็ให้ผู้หญิงก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าอะไรเป็นอะไร
อืม